ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ขอมาพูดหน่อยนะคะ ก็คือหนูอะเลี้ยงหมาหน้าเซเว่น เป็นหมาจรทุกตัวนะคะ แต่คือ หนึ่ง เราทำหมันให้เขาแล้ว สอง หมาตรงนั้นอยู่มาก่อนที่เซเว่นจะสร้าง คือแนนไปให้ข้าวหมานะคะ ทุกวันให้ตรงถังขยะข้างๆเซเว่น ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใคร แล้วทุกครั้งที่ให้ก็จะยืนรอ แล้วก็จะกวาด กวาดให้เซเว่น โดยที่เซเว่นไม่ต้องมากวาดให้ แล้วก็เอาน้ำสะอาดล้างให้ แล้วมีอยู่วันหนึ่งติดป้ายว่าห้ามให้ข้าวหมาตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ ก็เลยย้ายกลับไปให้ข้างหลัง และพวกหมาหมาค่ะ มันไม่ตามมา เราก็เข้าใจ เออ แล้ววันเนี้ยหมาโดนรถชน ชื่อนินจานะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดู ก็ไปนอนแอบอยู่ตรงซอกเล็กๆตรงที่ชั่งน้ำหนัก ถังตรงถังขยะอะค่ะ มีพนักงานคนหนึ่ง ก็เอาไม้ไปไล่ ไล่ นินจาโดนรถชนขาหักนะคะ เดินไม่ได้ นินจาร้อง ร้องมากเลย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอะ ความสงสารไม่มีหรอคะ หนูเห็นหนูยังสงสารเลย หนูก็ต้องไปอุ้ม ทั้งๆที่มันขาหักอะ แต่หนูพูดกับเขานะคะ บอกว่าขอให้มันนอนตรงนี้ก่อนได้ไหม มันโดนรถชนมานะคะ เขาก็บอกไม่ได้ บอกว่าถ้ามันมีปัญหา เดี๋ยวพวกหนูว่าจะจับมันไปไว้ที่อื่น ขอให้แจ้งมาบอกว่าถ้ามีเทศบาลมาจับอะขอให้บอกแล้วก่อน เขาบอกว่าบอกไม่ได้นะคะ ไม่รู้วันไหน มันสร้างความเดือดร้อนมากัดลูกค้าของพี่ และเด็กอะเขาบอกว่าเด็กอะชอบเดินไปแหย่หมา แต่หมายังไม่ได้กัดนะคะ และพ่อแม่เด็กอะก็ไปแจ้งเทศบาลให้มาจับพวกนี้ไป หมาเดือดร้อน คนก็เดือดร้อน อันนี้หนูก็เข้าใจ แต่ความสงสารไม่มีเลยเหรอ หมาโดนรถชนมา ไม่เป็นไรอันเนี้ยไม่เป็นไร เราเข้าใจนะ คืออยากจะให้พี่ๆสั่งพวกพี่ๆช่วยรับฟังหน่อย เออ มันหลายครั้งแล้วเซเว่นเนี้ย พนักงานเนี้ย เมื่อคืน ฝนตกหนัก หนูไปยืนดู ก็ยังไล่อยู่ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร คนก็ไม่มี ให้มันนอนหน่อยไม่ได้หรอ ทั้งๆที่มันอยู่มาก่อนน่ะ หรือว่าไม่จริง แล้วตอนนี้ เรากำลังระดมกำลังหารถไปส่งหมาที่ชะอำนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตาม ที่เป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนินจากัน เซเว่นนี้ใจดำทุกคน พูดแบบนี้เลยดีกว่า ค่ะไปแล้วค่ะ นะคะเพิ่งโดนรถชนมา แล้วเขาขออาศัยหน้าเซเว่นนอนก็ไม่ได้นะคะโดนไล่ออกมาบอกให้เอาไปเลย แล้วก็บอกว่าเทศบาลจะมาจับแล้ว เขาไม่ยอมเอาน้องไล่อย่างก็หมูก็หมาเลยนะคะ ไม่ต้องมาอุดหนุนมันนะคะมันใจดำกับสัตว์ค่ะดูนินจานะคะ